แนะนำซิมและกล้องวงจรปิด CCTV โซล่าเซลล์ gadget ซิม AIS ไม่ต้องง้อ Wi-Fi ไม่ต้องง้อไฟฟ้าอีกต่อไป ดูออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านแอป สวัสดีครับท่านสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีสวนหรือว่าบ้านป่าหรือโคกหนองนานะครับ ต้องการความปลอดภัยทรัพย์สินของตัวเองนะครับ แนะนำเลยนะครับซิมและกล้องวงจรปิด CCTV โซล่าเซลล์ gadget ซิม AIS นะครับราคาถูกมากนะครับ gadget ซิม AIS นะครับแค่ 1,500 บาทต่อปีนะครับ ถ้าคิดเป็นเดือนนะครับ 125 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ไม่แพงเลยนะครับ เราสามารถดูออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับกล้องวงจรปิดนะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ แนะนำให้เราเลือกกล้องวงจรปิด CCTV ที่สามารถใส่ซิม 4G ได้นะครับ ซึ่งกล้องวงจรปิดนะครับที่มันสามารถใส่ซิม 4G ได้นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ เราต้องเลือกกล้องวงจรปิดที่สามารถใส่กับแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มีราคาถูกมากนะครับ แล้วก็มีหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับ เราสามารถเลือกซื้อได้ในตะกร้าสินค้าใต้คลิปได้เลยนะครับ กล้องวงจรปิด CCTV และ gadget ซิม AIS เหมาะกับใครสำหรับกล้องวงจรปิด CCTV และ gadget ซิม AIS นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีบ้านสวนห่างไกลไฟฟ้า และอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามตะกร้าสินค้าในใต้คลิปได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงเราสั่งกล้องวงจรปิด CCTV นะครับที่ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์และใส่ซิม 4G ได้นะครับ และให้ชาร์จแบตเตอรี่กล้อง CCTV ให้เต็มครั้งแรกก่อนนะครับ ครั้งต่อไปเราก็เสียบสาย USB Type C นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์มาที่กล้องวงจรปิดนะครับ จากนั้นเราก็ไม่ต้องชาร์จอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะทำหน้าที่ผลิตพลังงาน และนำพลังงานเข้ามาที่กล้องวงจรปิด หมุนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีวันหมดนะครับ เราสามารถดูออนไลน์ผ่านแอปได้เลยนะครับ กล้องวงจรปิดนะครับจะทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าสวนของเรานะครับ เมื่อมีคนบุกรุกนะครับ กล้องจะทำหน้าที่จับภาพหรือความเคลื่อนไหวของวัตถุ หรือว่าคนเดินผ่านนะครับ และจะแจ้งเตือนผ่านแอปบนมือถือของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งทางแอดมินเองนะครับก็ได้คัดสรรสินค้ามาให้ท่านเลือกซื้อนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของบ้านสวนของเรานะครับ สวัสดีครับ